ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กูรูมองโอกาสอีซักเปิดตัวหงส์บูเบิร์นลีย์ เดวิดลินช์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าโอกาสที่อเล็กซานเดอร์อีซักจะได้ประเดิมสนามเกมแรกให้กับสโมสรในเกมสุดสัปดาห์นี้ขึ้นอยู่กับผลงานแข่งขันระหว่างเกมว่าเป็นยังไง แฟนบอลหงส์แดงกำลังรอได้เห็นสตาร์ทีมชาติสวีเดนในเสื้อของสโมสรหลังจากทีมทุ่มเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์คว้ามาร่วมทีมโดยอาร์เนอร์ สล็อตเตรียมพาทีมไปเยือนเบิร์นลีย์ในวันอาทิตย์นี้ ก่อนหน้านี้กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ยืนยันว่าจะไม่เร่งให้อีซักลงเล่นในขณะที่ลินช์มองว่าโอกาสลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทีมในระหว่างเกมด้วย ลิเวอร์พูลต้องการให้เขาฟิตโดยเร็วที่สุดหากทีมนำสองต่อศูนย์หรือสามต่อศูนย์และสถานการณ์โดยรวมยังดูสบายๆทีมก็อาจจะส่งเขาลงเล่นลินช์กล่าวนอกจากว่าเขามีปัญหาในระหว่างรับใช้ทีมชาติในช่วง ยี่สิบ นาทีที่ลงเล่นคุณก็น่าจะได้เห็นเขาลงเล่นเจอเบิร์นลีย์ซึ่งมันคงน่าตื่นเต้นมากหากเป็นเช่นนั้นแต่มันคงยากเพราะคุณไม่รู้ว่าเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะฟิตเต็มที่ เขาเพิ่งลงเล่นช่วงท้ายให้สวีเดนและนั่นแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่พร้อมแม้ว่าจะดูดีตอนลงมาก็ตามความฟิตยังไม่พอดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก แต่หวังว่าเขาจะได้ซ้อมกับลิเวอร์พูลมากพอที่จะเรียกจังหวะกลับมา เกรกโฮปจาก แอนฟิลด์ อินเด็กซ์รายงานว่ายังคงยืนหยัดการต่อสู้ของเฟเดริโก เคียซ่าในทีมลิเวอร์พูลยังไม่จบสิ้นหลายคนที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตื่นเต้นมากตอนที่สโมสรได้ทำการเซ็นสัญญากับเคียซ่าและคิดว่าทีมได้ตัวซูเปอร์สตาร์มาแบบในราคาที่ถูกอย่างมาก แต่ตั้งแต่แรกเริ่มรู้สึกเหมือนเขาไม่เคยได้โอกาสลงเล่นจริงจังเลย สิบสี่ นัดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกฤดูกาลที่แล้วหนึ่งนัดแล้วล่าสุดก็หลุดจากทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้มันคือความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าที่เกิดขึ้นกับเขา แต่สิ่งที่หลายคนประทับใจก็คือวิธีที่เขารับมือกับมันไม่มีดราม่าไม่มีการงอนไม่มีการงอแงไม่มีการหนีไปตุรกีในช่วงท้ายเขาปฏิเสธการย้ายทีมหลายครั้งรวมถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเลือกที่จะอยู่ต่อและต่อสู้เพื่อตำแหน่งนั่นบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างเขายังคงสนับสนุนตัวเองให้ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลและความคิดแบบนี้มันหาได้ยากมากๆในฟุตบอลสมัยนี้ ในปีฟุตบอลโลกหลายคนคงเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่าและไล่ล่าตามเวลาในที่อื่นในทางกลับกันเคียซ่ายังคงตั้งมั่นยังแสดงความต้องการที่จะอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ท้าทายที่สุดในการก้าวเข้าไปท่ามกลางนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีโดยรู้ดีว่าเส้นทางนี้จะไม่ราบรื่นเขากำลังฝึกซ้อมฝึกซ้อมให้หนักฝึกฝนให้หนักมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและประสานงานกับอเล็กซานเดอร์อีซักได้ดีเลยในการฝึกซ้อมเขาดูดีขึ้นมากในทุกๆวัน คุณจะไม่ทำแบบนั้นเว้นแต่คุณจะใส่ใจ เว้นแต่ว่าคุณเชื่อว่าคุณยังมีสิ่งที่จะแสดงมันออกมา เคียซ่ายังคงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าสักวันโอกาสจะเข้ามาหาเขาเหมือนในเกมกับบอร์นมัธ เคียซ่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์แต่ลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นแบบเขาตลอดฤดูกาลอันยาวนานนี้ Impact จากมานั่งสำรองขุมกำลังที่สดใหม่เมื่อเกมเริ่มต้น ช่วงเวลาสำคัญสำคัญเมื่อคนอื่นเล่นได้ไม่ดี เขาจะก้าวเข้ามาในทีมสำหรับช่วงเวลาแบบนั้น ยังคงมีส่วนร่วมได้ แม้จะอยู่ในบทบาทที่จำกัดก็ตาม การเซ็นสัญญาทุกครั้งไม่ได้ผลทันที แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ และด้วยเหตุนี้เคียซ่าจึงเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีม และเป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ Empire of the Kop รายงานว่ามิเชลบัลลักตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมันเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ อย่างที่หลายๆคนคาดเอาไว้ อดีตกองกลางบาเยิร์นมิวนิคและเชลซีเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญว่าทำไมเขาถึงคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ใช่ทีมที่จะเป็นทีมเต็งคว้าแชมป์ ยู ซี แอล เนื่องจากว่าพวกเขามีการปรับเปลี่ยนทีมไปค่อนข้างเยอะ และต้องใช้เวลาในการทำให้ทีมนั้นเข้าที่เข้าทาง สำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์เลยในรายการนี้ การพัฒนาทีมก็นำมาซึ่งความคาดหวังที่สูงเช่นกัน แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน และสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือลำดับชั้นใหม่ต้องถูกจัดตั้งขึ้นภายในทีม ซึ่งต้องอาศัยกระบวนการและระยะเวลาพอสมควร กว่าที่จะมีความลงตัวมากขึ้น ซึ่งในอดีตนั้นได้แสดงให้เห็นแล้ว ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือปารีสแซงต์แชร์กแมงและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งแม้จะลงทุนไปมาก แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เป็นแบบนั้น พวกเขายังคงต้องการเวลาในการปรับจูนทีมให้ลงตัวมากกว่านี้ มาร์คบัสจากคอร์ตออฟไซด์รายงานว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของไมเคิลโอลิเซ่อย่างใกล้ชิด รายงานจากคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าค่าตัวของปีกวัย ยี่สิบสาม ปีของบาเยิร์นมิวนิคอาจอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ เข้าใจว่ายังคงมีการถกเถียงและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเงื่อนไขการยกเลิกสัญญาในข้อตกลงปัจจุบันของเขาอยู่ คาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ โอลิเซ่ต้องการอยากที่จะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง ความปรารถนาส่วนตัวคือการกลับมาเล่นยังลีกที่ดีที่สุดในยุโรปเสมอ ตามรายงานบางฉบับระบุว่าโอลิเซ่ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวของลิเวอร์พูล โดยอาจจะมาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตข้างหน้านี้ แน่นอนว่าหลายสโมสรในยุโรปต่างก็กำลังจับจ้องดูสถานการณ์ของเขาในอนาคตข้างหน้านี้เช่นกัน ทางด้านคริสเตียนฟอกจากสปอร์ตบิลรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิคต้องการตอบแทนผลงานของโอลิเซ่ด้วยสัญญาที่ปรับปรุงขึ้น และโน้มน้าวให้เขาเชื่อว่าอนาคตของเขาอยู่กับบาเยิร์น สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลกำลังจับตามองโอลิเซ่อยู่อย่างใกล้ชิด แต่เนื่องจากเขาไม่มีเงื่อนไขในสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า การย้ายทีมจึงเป็นเรื่องยาก คำถามสโมสรลิเวอร์พูลก็คือ ประตูฟรีคิกไหนที่ดีที่สุดที่คุณเคยเห็นสดๆกับตาตัวเอง และแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วลงความเห็นกันว่าเป็นประตูของโดมินิกโซโบสไลที่ยิงใส่อาร์เซนอลเป็นประตูที่สุดสวยที่พวกเขาเคยเห็นมากับตาตัวเองเลยนะครับ The Chronicle รายงานว่าเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่งข้อความเป็นห่วงเป็นใยมายังลิเวอร์พูลเกี่ยวกับความฟิตที่ไม่เพียงพอของอเล็กซานเดอร์อีซักโดยพวกเขามีความเชื่อว่ากองหน้ารายนี้คงต้องรอจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมจึงจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งอเล็กซ์ได้ทำงานร่วมกับฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเป็นรายบุคคลและพวกเขาก็พยายามทำให้เขาฟิตสมบูรณ์แต่ในแง่ของความฟิตสมบูรณ์ของเขาและสิ่งที่เขาทำได้จริงนั้นยากที่จะตัดสินความฟิตสมบูรณ์นั้นแตกต่างกันมากจริงๆและมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนเองด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่านิวคาสเซิลได้สร้างแผนการออกกำลังกายโดยเฉพาะที่เป็นคอร์สพิเศษสำหรับอีซักในกรณีที่เขาอยู่กับสโมสรต่อไปและกลับมารวมทีมอีกครั้ง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้คาดหวังว่ากองหน้ารายนี้จะกลับมาฟิตเต็มร้อยจนกว่าจะผ่านช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมนั่นคือแผนที่พวกเขาวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซาลาห์แข้งยอดเยี่ยมแห่งปีอีกหนึ่งสถาบันขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มตาข่ายยังเดินหน้ารับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีจากผลงานฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยสถาบันล่าสุดที่มอบให้คือเว็บไซต์ Transfer Market ในทุกๆปีผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์จะมีส่วนร่วมโหวตเลือกนักเตะที่พวกเขาเชื่อว่าทำผลงานได้เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในลีกชั้นนำของยุโรปซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาผู้ชนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไร้ข้อกังขาได้แก่ซาลาห์รับคะแนนโหวตสูงถึง เจ็ดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาชนะคู่แข่งอื่นทั้งหมดอย่างขาดลอย ส่วนอันดับสองร่วมได้แก่โคพาลเมอร์เพลย์เมเกอร์ของเชลซีและอเล็กซานเดอร์อีซักอดีตกองหน้านิวคาสเซิลซึ่งมาสวมเครื่องแบบหงส์แดงแล้ว โดยทั้งคู่ได้รับคะแนนโหวตคนละ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สามสิบแปด เกมใต้บังเหียนเฮดโค้ชอาร์เนอร์สล็อตปีแรกสตาร์วัย สามสิบสาม ปีทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อด้วยการยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูและ สิบแปด แอสซิสต์บนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่ปีกชาวอียิปต์จะจบฤดูกาลด้วยการมีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าลำดับรองลงมาอย่างอีซักถึง สิบแปด ประตู แต่เขายังปิดซีซั่นด้วยสถิติการทำประตูและแอสซิสต์ที่เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในลีกแยกตามประเภทเช่นกัน ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไร้ข้อกังขาซึ่งกระดูกสันหลังในการบุกอันน่าเหลือเชื่อนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากซาลาห์สเตฟานเบียนคอฟสกี้หัวหน้าแผนกฟุตบอลประจำสหราชอาณาจักรของเว็บไซต์ดังเป็นผู้กล่าว ไม่เพียงแต่สถิติของซาลาห์จะบ่งบอกตัวตนได้เท่านั้น แต่การเร่งความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอลอันน่าทึ่งของเขายังทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่น่าจับตา เขาคือตัวตัดสินชัยชนะ ที่แม้แต่แฟนบอลคู่แข่งก็ยังอดชื่นชมไม่ได้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีผู้เล่นแนวรุกระดับโลกมากมาย แต่ไม่มีใครเทียบได้กับนักเตะทีมชาติอียิปต์ผู้นี้ในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งดูไร้ท่าทีว่าจะถอนคันเร่งลงเลยหลังจากเพิ่งอายุครบ สามสิบสาม ปี ส่วนผู้ชนะลีกชั้นนำอื่นๆ ยุโรปได้แก่ลามินยามาลของบาร์เซโลนา ลาลิกาสเปน คะแนนโหวต สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่เคนแห่งบาเยิร์นมิวนิก บุนเดสลีกาเยอรมัน สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อุสมานเดมเบเล่ สตาร์ปารีสแซงต์แชร์กแมง ลีกเอิงฝรั่งเศส หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และยานซอมเมอร์ในด่านอินเตอร์มิลาน เซเรียอาอิตาลีโหวตมา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ